แชร์คลิป วันนี้เดี๋ยวจะมาไลฟ์ ชุดเต็มรัฐบาลไทย ใครตามนอยวันนี้ปังเนาะแต่เราก็ ไปออกลาวให้นอยไปออกลาวอีกแล้ววันนี้ ให้นอยไปออกลาวอีกแล้วเก้าหก อืม วันนี้นอยก็เข้า สามหกกาชาติ สามหกเข้ากาชาติ ห้าสามมา วี ไอ พี เก้าหก ออกปกติ ก็ปังอยู่นะเก้าหกวันก่อนก็ให้ ให้นอยก็ไปออกลาวอีกแล้ววันนี้ก็ไปออกลาวอีกแล้วตำแหน่งเดิมด้วยนะ ตำแหน่งเดิมซะด้วยให้ลาวไปออกหน่อย ตอนนี้ให้ลาวไม่เข้าลาวก็หลุดอีกแล้ว แต่วันก่อนให้มี วันก่อน ไม่เข้าอีกแล้ว หลุดอีกแล้วลาว แต่พอมาไล่จับดูเอ้ยทำไมมัน เออมันได้เก้าหกนี่วะทำไมเราไปให้เลขอะไรวะ ไปดูว่าตำแหน่งเจ็ดมันหลุดมาหลายวัน ก็เลยไป นั่นเนาะ หน่อยวันนี้ปังอยู่ วันนี้ใครตามหน่อยก็ปังๆอยู่นะ อืม เดี๋ยวจะเอาชุดเต็มรัฐบาลไทยมา ลาววันนี้ไม่เข้าเจ็ดกับสามหลุดหลุดกันเยอะอยู่วันนี้ อันนี้ โอ้หลายใบ ซ้อนกัน ซ้อนกันหลายใบ เดี๋ยวจะทำน้อยให้ก่อนกันแล้วกันนะครับน้อยพรุ่งนี้ยี่สิบสอง เดี๋ยวจะเอาชุดเต็มมาบอกรัฐบาลไทย ชุดเต็มเด่นบนล่าง ชุดเต็มรัฐบาลไทยเด่นบนล่าง นอยพรุ่งนี้เด่นสามกับห้าเด้อ นอยรวม นอยรวมเดินดีนะนอยรวมเดินดี เดินดีแต่ผมไล่มายังไม่ผิดนะ ยังไม่ผิดแต่บางทีมันก็เข้าตัวรูดเนาะ ทีก็เข้าตัวรูดโอ้ยฝากกดไลค์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ ค่ำๆดึกๆละ <coughs> ไลฟ์เร็วก็อาจจะมีคลิปก็ บางทีคลิปมันอาจจะแบบ มันก็จะมีคนมาดูย้อนหลังไง มีคนมาดูย้อนหลังเยอะส่วนใหญ่แต่ไลฟ์สดผมก็ ยอดยอดคนเข้ามาดูก็ไม่น่าจะเกิน หลัก หลักร้อยสองร้อยคนประมาณนี้แหละแต่หลังจากคลิปจบก็พอมีคนเข้ามาดูอยู่ประมาณ สี่ห้าพันคนก็ถือว่าเยอะอยู่นะ คลิปหนึ่งคลิปหนึ่งนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยใครชอบนอยแนวทางเพื่อนบ้านฮานอยก็มาดูเนาะ ใครชอบแต่ก็ถือว่าเดินดี วันนี้เมื่อวานหกไหลเนาะวันนี้หกก็ยังไหลอยู่นะ หกก็ยังไหลไหลไปถึงลาวเลย หกก็ยังไหลอยู่ พรุ่งนี้ยี่สิบสองแล้วเนาะ ใกล้วันรัฐบาลไทยเข้ามาเต็มทีแล้วพศนี่ออกบ่อยเหลือเกินนะหกเก้าเก้าหกเนี่ย เออไม่มาลาวก็หน่อยไม่มาลอยก็ลาวอยู่นี่แหละ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับฝากกดไลค์ให้อาจารย์หน่อยนะ พรุ่งนี้ตัวเด่นเป็นเป็นสามเป็นสามกับ เด่นสองสามสี่เนาะตัวยืนพื้นมันเป็นเด่นสองสามสี่ สองสามสี่ เดี๋ยวผมดูสูตรกันเด้ ใจเย็นนะครับ รอกันสักนิดหนึ่ง สองสามสี่ อืมน่าจะเป็นสองน่าจะเป็นสองกับสามมั้งพวกนี้ น่าจะเป็นสองกับสาม จะจับคู่กันมาหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ถ้าเลขเทียบชนเด่นเลยมันก็มี หนึ่ง อืม สองสามสี่ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ ศูนย์ก็จะมี ศูนย์แปดน่าสนใจ ศูนย์แปดพวกนี้น่าสนใจมากน่าสนใจน่าสนใจ นะครับศูนย์แปดน่าสนใจ หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่ อันนี้เลขไม่เลขชนหกหก หกชนหก ชนหกหกยังจะหกหกยังจะมีผสมอยู่มั้งพวกนี้ เดี๋ยวผมจับให้ก็คือ หกน่าจะมีผสมอยู่ ทีนี้ก็จะเป็นห้า ห้านี่ขาดไม่ได้ห้า ห้า สองสามสี่ห้าห้าห้า ห้า เดี๋ยวนะครับนะ ไปดูห้าก่อนนะถ้าห้าไล่ขึ้นก็เป็น ห้าห้าไล่ขึ้น พรุ่งนี้ห้าจะมาแน่ๆห้านี่มีแน่ๆแต่ว่าผมจะจับคู่ถูกไหมอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน แต่มีห้าแน่นอนยังไงก็มีห้า อย่าลืมกดไลค์ให้อาจารย์ด้วยนะครับฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ห้า อืม ห้า จับ จับสามมันจับ มันจับ เพิ่มอีกไม่ได้ผมจะเน้นอยู่ที่ บังคับให้มันอยู่แค่ไม่เกินเก้าหาง จะบังคับให้ให้ให้อยู่ไม่เกินเก้าหาง ห้าสองห้าสามอ่ะ ห้าสองห้าสาม ประมาณนี้ ให้ประมาณนี้ นะครับ จะบังคับให้อยู่แค่เก้าหางไม่ให้เกินไม่ให้เกินไม่ให้ไม่ให้เกินเก้าเก้าชุด สำหรับฮานอย ไม่เชิง น่าสนใจน่าสนใจคือคือเลขนี้เด้อ อันนี้เนี่ยไปได้ตั้งแต่กาชาดเลยนะ บอกเลยเฉพาะกิจเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีคนเขาไม่ค่อยมีคนเล่นกัน น่าสนใจจริงๆเลขเด่นวันพรุ่งนี้มันเป็นสามกับห้านะ เป็นสามกับห้าแต่ตัวจับคู่เนี่ยผมไม่แน่ใจแต่วันนี้ปังอยู่วันนี้ก็เข้าสามสามนอยอยู่นะ เข้าสามนอยอยู่ ได้แล้วหยุดดีที่สุดครับอันนี้มันเป็นการหาค่ากับข้าวเนาะ จะเอาเจ็ดห้าก็ ไกลอยู่เนาะ จริงๆมันมีตัวหนึ่งจับคู่เลยเจ็ดห้าถ้าศูนย์แปดมาเจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าไม่น่ามีอะนะ แต่ถ้าตัวนี้ชนได้มัน มันน่าจะเป็น มันน่าจะเป็นมันน่าจะเป็นศูนย์แปด ศูนย์แปดนี่สวย ศูนย์เด่นอยู่พรุ่งนี้พรุ่งนี้น่าสนใจคือศูนย์แปด ไปได้ตั้งแต่กาชาดเลย ไปได้แต่จากกาชาติเนี่ยนะศูนย์แปดวันนี้ก็ปังกันอยู่ปังกันอยู่เยอะหลาย หลายหลายหลายชุดอยู่นะ ก็สามหก อ่าหกสามมา กาชาติ ปกติมาเก้าหก วี ไอ พี มาห้าสามก็ถือว่าสามนอยอ่ะเลขเก้าชุดเข้าถึงสาม สามชุดนี่ถือว่า ถือว่าถือว่าเดินดีอยู่นะสูตรสูตร ตั้งแต่ผมคิดฮานอยมาผมถือว่าสูตรฮานอยนี่ใช้ได้เลย นะครับ ใช้ได้เลย เมื่อก่อนเรายอมรับอยู่ว่าโอ้โห แม่นมากเดี๋ยวนี้โอ้โหมัน ผมว่ามัน เหมือนหวยไทยอะนะเนาะมีคนเข้ามายุ่งเกี่ยวมันก็เลยกลายเป็น ทรงจะยากนิดนึง เลขติดเลขไหล ไทยมันก็มีเลขน่าสนใจอยู่ประมาณ เดี๋ยวดูลาวสูตรลาวนะ ลาวผมไม่น่าไปจับ ไอ้นี่เลยไม่น่าไปเอาเด่นตัวนี้มาเลย ผมมาไล่ทีหลังผมเห็นไอ้ตัวนี้มันมันนี่ ไอ้ตัวเนี้ย ตำแหน่งที่มันหลุดประจำเนี่ย มันเป็นเจ็ดไงผมเลยคิดว่ามันน่าจะมาได้ละมั้งมันหลุดแปดวันวันนี้เป็นวันที่เก้าพรุ่งนี้มันเป็นหก วันวันวันศุกร์วันศุกร์มันเป็นหกมันไม่รู้มันจะมาไหมเพราะปกติแล้วมัน ตำแหน่งที่มันหลุดน่ะมันหลุดไม่เกินสามสี่วันมันก็กลับมาเดินแล้วเดี๋ยวนี้มันเห็นไหมมันเพี้ยนไปหมดเลย แต่วันก่อนก่อนคู่เก้าแปดไม่นั่นเลยเนี่ยจริงๆวันนี้นะ เก้าหก เก้าเนี่ยมันก็มีห้าใช่ไหม เก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้าหกห้าหกเจ็ดเจ็ดแปดเก้า แล้วก็หกเจ็ดแปดแปดเก้าศูนย์แต่สูตรเนี้ยไม่มาสองสูตรเนี้ยไม่มาหลุดหลุดทั้งคู่ถ้าหลุดปั๊บเนี่ยพรุ่งนี้มีแน่นอนยังไงพรุ่งนี้ต้องมี อ่าวันศุกร์เนี่ยยังไงต้องมียังไงต้องมาเดินต่อกลับมาเดินต่อเพราะว่าสูตรมันหลุดไม่ มันหลุดปั๊บมันจะกลับมาเดินต่อเลยมันไม่หลุดถึงสองสามครั้งถ้าสูตรสองสามครั้งผมทิ้งละผมไม่เอาละผมไม่ทำนะ ผมไม่ทำเลย เพราะว่าผมทดสอบสูตรมาแล้วถือว่าใช้ได้ตลอดชีพแหละแต่ว่ามันมันก็สูตรก็เหมือนรัฐบาลไทยอ่ะสูตรมันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันลักษณะเหมือนเหมือนกัน คล้ายๆกันไม่มีผิดหรอก แต่วันนี้มันจับผิดไง อย่างสูตรวันนี้วันนี้นะ นอยนะ อ่าลาวนะลาววันที่ยี่สิบสาม วันนี้พรุ่งนี้ยี่สิบสองยี่สิบสามเนาะอันนี้ชนเก้าชนเก้ากับชนศูนย์นะ แล้วก็มีแปดเนี่ยเนี่ยแปดเก้าศูนย์เนี่ย วันศุกร์เนี่ยต้องมีให้เห็น มีให้เห็นแน่นอนแปดเก้าศูนย์เพราะฉะนั้นถ้าสูตรในกลุ่มนี้ชนมันจะชนห้าหมดเลย ห้าหนึ่งครั้งสองสามสี่ห้าครั้ง สูตรในกลุ่มนี้ชนห้าหมดเลยถ้าชนห้าเนี่ยมันจะจับได้แค่สามคู่นะ เลขตัวเก่าเนี่ย หรือว่าศูนย์มันจะศูนย์มันจะไปกับตัวนี้ก็ได้จะจับจะจับประมาณนี้เลยก็คือเอาห้า กับศูนย์เอาเอา เอาเก้ากับศูนย์เนี่ยในเก้าเนี่ยมาจับ กับศูนย์เนี่ยมาจับอย่างเงี้ย จะจับอย่างงี้ แต่เจ็ดเนี่ยทีนี้ตัวนี้มันติดหกเนาะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมาไหมผมจะจับไปเก้าตัวลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบสาม เดี๋ยวผมจะจับไว้ให้เลย เดี๋ยววันศุกร์แล้วค่อยมาไลฟ์ซ้ำอีกทีหนึ่งเผื่อบางคนบางท่านไม่ได้เข้ามาดูเนาะ ลาวพัฒนา เดี๋ยวเอาเป็นตัวตั้งตัวตัวยืนเลยเอาเป็นตัวยืนเลยแล้วก็เอาเป็นตัวตัวจับคู่ไปเลย ผมจะลงให้คลิปนี้เลยเพราะว่าเวลามันยังพอ จะไลฟ์ต่อได้อยู่ ให้เวลาการไลฟ์อยู่ประมาณ ไม่นานเอ้าผมเขียนผิดอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน ไปติดหน่อยก็เลยจะเขียนแต่หน่อย อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยน ลาวพัฒนา เอาไปเปรียบเทียบเลยครับเด้อผมก็ไม่เอาปากกานี้ไม่ติดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเปลี่ยนขอเปลี่ยนด้ามก่อน บ้านผมอยู่ใกล้ตลาดสำเพ็ง ห่างจากตลาดสำเพ็งสามแยกปักธงชัย ประมาณเจ็ดกิโล สินค้าพวกนี้จะถูกมาก เอาพัฒนาเฉยเลย สินค้าพวกนี้ถูกมากพวกหนังสือพวก ปากกาเขาเป็นร้านส่ง เขาเป็นร้านส่งก็เลยราคามีราคา ยกกล่องยกกล่องมาถ้าซื้อตามบ้านก็จะประมาณแท่งละสิบสองบาทสิบห้าบาทแต่เราไปซื้อที่นู่นมันก็เลยกลายเป็น กล่องนึงไม่เท่าไหร่ กล่องนึงมีสิบสอง เล่มก็ ประมาณห้าสิบกว่าบาท หกเก้า อ่ะ อันนี้เป็นตัวยืนพื้นเลยตัวยืนสูตร แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์ ถ้าผมเอาสี่ห้าหกจับผมต้องเอาผมต้องใช้สี่ห้าหก จะได้เก้าเป็นเก้าชุดเอา เออ มันไปติดเลขเก้าอยู่ตลอดเลยเนาะเออเขียนอะไรก็ไปติดเลขเก้า จับแบบนี้ก็จะได้เป็น เก้าตัวอยู่แล้ว นะครับ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก เก้าสี่ อาจจะได้ตัวเก่ามาผสม เก้าห้า เก้าหก ออกได้หมดทุกตัวแล้วเนาะ แปดสี่ มันเคยออกแปดสอง แปดสอง สามวันติดยังมีเนาะ แปดสองออกสามวันติดน่ะ เออ เป็นไปได้หมด อ่ะประมาณนี้ เรา เราวันที่ยี่สิบสามเนาะ อันนี้ เดี๋ยวผมจะเขียนว่าลงให้ ลงให้วันที่ยี่สิบเอ็ด ลงให้วันที่ยี่สิบเอ็ด วันที่ยี่สิบเอ็ด ถ้าสูตรไม่ผิดพลาดตัวเลขแนวทางน่าสนใจ นะครับ ตัวเลขแนวทางน่าสนใจ เก้าจะยังไหลอยู่หรือเปล่าไม่รู้ แต่ก็ชอบอย่างนี้เนาะ ไม่รู้ว่าไอ้ สูตรในกลุ่มนี้มันจะจับคู่กันเองหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าจับคู่กันเองได้ก็มี ศูนย์แปดแต่ไม่ลงหรอกไม่ไม่เพิ่มบางคนเขาให้เยอะไงเยอะปั๊บมันก็เลยกลายเป็นแบบ เยอะตัวผมก็เลยไม่อยากจะให้เยอะตัว อ่ะ พอเก้าหกมันออกไปแล้ว อันนี้คือ สูตรเท่าที่มองดูแล้ว น่าสนใจตรงนี้ ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์ให้สักนิดนึง เนาะ ฝากกดไลค์สักหน่อย ที่นี่เอา มาต่อกับเลขคัด คัดของ รัฐบาลไทย เลขหน้าลงทุน ต่อกันกับเลขหน้าลงทุนของรัฐบาลไทยจะเขียนให้ชัดเจนไง เขียนให้ชัดเจน จะได้ไม่สับสนถึงเวลาก็ แต่ว่า ทั้งหมดจะมีเลขประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าชุด เก้าชุดเก้าหาง เก้าชุดเก้าหาง เดี๋ยวรอวันสุดท้ายอ่ะคำนวณลาวทีไรมันชอบมารัฐบาลไทยก็แปลกเหมือนกัน เหมือนดวงดาววัน วันที่เราคำนวณเนี่ย มันไปตรงวันไปตรงวันหวยออกพอดี อ่ะ ขนมไทย ตามไทยก็ได้อ่ะตามไทย ตามไทยนะครับตามไทย ตำไทย วันที่หนึ่งทับ สอง ทับหกเก้า แนวทาง ที่น่าสนใจ มีเก้าหางประมาณนี้ มันจะมีตัว กันกันอยู่ตัวหนึ่งแต่มันมาใกล้ตัวนี้แล้วมันไม่ครบก็เลยต้องเหลือประมาณเท่านี้นะ คู่เด่นบนล่าง คู่เด่นบนล่างเด้อครับเด้อ อันนี้ไปกลับนะ อันนี้ไปกลับเด้อคู่เด่นบนล่าง คู่เด่นบนล่าง ศูนย์หกศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์แปด สามหนึ่ง ห้าสาม ไม่รู้จะเป็นห้าสามหรือสามห้าไม่รู้นะ สามหนึ่งห้าสาม หนึ่งห้า หนึ่งห้า หนึ่งเก้า ถ้าตามสูตรผมนะหนึ่งดับบน หนึ่งเก้าแปดเก้าห้าเจ็ด หนึ่งเก้าเก้าแปด ห้าเจ็ด อ่ะอันนี้อันนี้กันกันไว้คือแปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดหนึ่งกับแปดสาม กันไว้ บลอนะ บลอนะครับนะบนล่าง บนล่างนี่ อันนี้บนล่างไปกลับเด้ เยอะเนาะเยอะตัวเนาะ ก็อยากจะให้ตัวสองตัวละครับแต่มันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะ ออกอะไร บนก็ ยังคงเดิมนะบนวิ่งสามเนาะ บนวิ่งสามล่างผมคิดว่ามีแปดนะแต่หลายๆคนเขา รู้สึกว่าหลายๆคนเขาจะเป็นหกกันมั้ง ถ้าหกในสูตรผมมีศูนย์หกตัวเดียวนะ ถ้าหกมานะ ถ้าหกมามีศูนย์หกตัวเดียว ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีเวลา เวลาตอนนี้เท่าไหร่ ยี่สิบสอง จุดศูนย์แปด โอ้ลงเวลาตรงเป๊ะเลยเนาะตรงศูนย์แปดเลย ตรงศูนย์แปดเลยลงเวลาให้ตรงศูนย์แปดเลย อันนี้ตำไทยนะครับตำไทยชุด ผมคัดเน้นมาแล้วเนาะผมคัดเน้นมาแล้ว บนน่ะจริงๆบนน่ะมันเด่นสามกับสี่นะตัวบนน่ะ อันนี้ไม่ไม่เขียนแล้วกระดาษไม่พอเนาะ บนจริงๆแล้วมันเด่นสามกับสี่แต่ผมคัดเลขออกมาแล้วมันไม่มีไม่มีสี่เลย มีสาม มีสามถ้าอยู่ในเก้าอรหันต์เก้าชุดเนี่ย อันนี้มันเป็นตัวกันเนาะ ตามสูตรผมแล้วหนึ่งดับบนนะ น่าจะดับอยู่ด้วยอันนี้อันนี้คิดไว้นะ น่าจะดับอยู่เพราะว่า สูตร ของเลขดับงวดที่แล้วมัน งวดที่แล้วดับอะไรเนาะเดี๋ยวผมดูก่อนนะ งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาก็ดับหนึ่งดับหนึ่งเหมือนกันงวดที่ผ่านมา เพราะว่ามันเพิ่งหลุดดับไม่อยู่ไปงวดที่ออกเจ็ดศูนย์หก สถิติของเลขดับมันจะดับอยู่ประมาณ สิบ ยี่สิบกว่างวดขึ้นไป ดับอยู่ประมาณนี้ นะครับแต่เที่ยวนี้ดับหนึ่ง บนดับหนึ่งล่าง ผมดูกันเนาะ ล่างดับ ผมดูให้ สูตรผมเด้อดับอยู่ไม่อยู่ไม่รู้นะ สูตรผมดับอยู่ไม่อยู่ไม่รู้นะแต่ว่า เดี๋ยวงวดที่แล้วผมไม่รู้ว่าข้างล่างมันดับอะไร งวดที่แล้วดับสี่ล่างดับสี่ ล่างดับสี่งวดนี้ล่างดับห้า บนดับหนึ่ง สิบหน่วยเฉพาะสิบหน่วยนะครับนะ บน ผมจะเขียนอะไรตรงนี้นะ ดับหนึ่ง ดับหนึ่งเด้อเฉพาะสิบหน่วยนะครับใครดูไลฟ์เนี่ยจำไว้นะเฉพาะสิบหน่วยล่างดับห้า ล่างดับห้า ตัดได้ถ้าจะซื้อล่างอะไรติดห้าก็อย่าอย่าไปเล่นเล่นเล่นได้แต่ก็น้อยลงนี่สี่ตัวแล้วนี่สี่หางนี่ เพราะฉะนั้นล่างเหลือแค่นี้เอง เหลือ ล่างนี่ดับห้าหนึ่งสองสามสี่นะสี่หางนี่ถ้าล่างดับห้าถ้าดับห้าดับอยู่จริงนะ อ่า มีเจ้าหนึ่งเขาให้ดับหลักสิบบนมาสองกับห้าบน หลักสิบบนดับหลักสิบมาหลักหน่วยได้ ถ้ามาหลักหน่วยได้ถ้าห้าสามมาก็มีสามก็เป็นสามห้า แต่ในส่วนตัวเลยคือชอบเลข คือชอบเลขเลยคือชอบเลขสองสองชุดสองชุดนี้นะ ดับอาจจะไม่อยู่ก็ได้ นะ ผมชอบเลขเลยก็คือ สอง ห้าสาม อันนี้คือสามตัวที่ผมชอบเด้อ อันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับนะ ความคิดส่วนตัวอาจจะอาจจะอาจจะมาสองสามห้าก็ได้ถ้าถ้าห้ามันดับหลักสิบอยู่จริง ห้าดับหลักสิบอยู่จริงก็มาสองสามห้าเลขชุดนี้เคยออก มันออกมันออกสามห้าสองวันนั้นมันอาจจะกลับมาออกตัวนี้ก็ได้ ศูนย์นี่เด่นเด่นล่างถ้าศูนย์เด่นล่างก็มีสองหาง ศูนย์หกศูนย์แปด เลขเพื่อนผมเขา สองหกแปดมามาล่างตัวหนึ่งผมดูสองมันไม่มีไง ผมก็เลยว่าเหลือหกกับแปดก็มีศูนย์หกศูนย์แปดล่าง อันนี้คือคือจะเน้นล่างไงสองสองหางนี่ ห้าดับล่าง จะอยู่ไม่อยู่ไม่รู้นะ แต่เราก็ให้ไปตามแนวทางที่เราคิดได้เนาะ ห้างผมมันดับล่างอ้าว จดเก็บไว้แคปหน้าจอไว้ดูเนาะมาไม่มาไม่รู้ ครับ เก้าชุดเก้าหาง เก้าชุดเก้าหางเอาฝากไว้ไปพิจารณา ฝากไว้ไปพิจารณาเลยครับเด้อเก้าชุดเก้าหาง เก้าชุดเก้าหางลงวันที่ให้ นะครับ ก็มีประมาณนี้อ่ะ ทีนี้ก็ ไฮไลท์สำคัญก็คือ ก่อนจากกันไปยังไงก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์ให้อาจารย์หน่อยนะครับนะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับเด้อ ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับ อืม อืม นอยนอยพรุ่งนี้ อืม อ่ะพรุ่งนี้นอยมีประมาณนี้ แคปหน้าจอเก็บไปไว้ดู ศูนย์แปดน่าสนใจ ออกได้ทุกตัวเลยครับเด้อ ศูนย์แปดน่าสนใจ เอาไปลุ้นได้ ตั้งแต่กาชาดเนาะแต่กาชาดเพราะว่าสูตรกาชาดมันเป็นหกเจ็ดแปด สูตรกาชาดผมเข้าดีนะแต่ว่ามันจะเป็นเลขสิบหกตัวไง อ่าเลขสิบสองตัวบ้าง ส่วนใหญ่จะจะจะ สิบสองตัวส่วนใหญ่อะเลขกาชาดจะจะมีสิบสองหางแต่มันเยอะไงผมก็เลยไม่ลงให้ผมเลยให้เป็นรวมไปเลย ไม่รวมไปเลยนะครับนะ แต่ปังนะหน่อยหน่อยถือว่าหน่อยเดินดีวันนี้ก็เข้าไปสามรอบก็ถือว่า ผ่านฉลุยเนาะได้ค่ากับข้าวกัน นะครับ เอาก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์ให้อาจารย์ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงมาฝากเพียงเท่านี้ขอให้โชคดีมีชัยล่ำลากันไปสวัสดีครับ